สาธยายตอนนี้เดิมหัวที่ตามต่อให้คุณแม่คุณพ่อตระหนักนอตื่นรู้เข้าใจหูทั่วกันพยาธิใบไม้ตับนั่นมะเร็งท่อน้ำดีล้วนแต่มีผลเสียจากการกินดิบแท้กินดิบได้ตายเร็วแน่ไผมาก้อยซอยแซ ปรุงให้ถูกสุขลักษณะเด้อพ่อแม่อนามัยที่ถ้วนควรแล้วจังคอยให้ทานเช่นอาหารพื้นบ้านเฮ็ดจากกุ้งปูปลาย่ำไปหามากินตามทินคลองหนองน้ำห้วยหน้าทามไฟกันใส่รอบมองหรือจัน ติดตรงใส่เบ็ดหมูนั้น ไปโจมเขียงเหอะวัง ภาคอีสานนี่ตั้งมีแม่น้ำลำคลองลำน้ำพองซี่มูลแม่โขงยงเจ้าแม่น้ำเปล่าไหลเจยแม่น้ำเลยน้ำกำน้ำสงครามไหลลงต่ำห้วยหลวงน้ำเหืองหล่นอีสานกำไฟบน ลำตะคองผ่านพ้นอีสานต่ำลำพะเพิงลำไปมาดเป็นเวิงอยู่บุรีลำคอย ลำเสบกลำเสบายรวมถึงลำดมน้อย แม่สาขาลำน้ำซาล่อเลี้ยงชาวประชา ภาคอีสานทินนี้ มาแล้วแต่นานมาแล้วแต่เหิงอาณาจักรใหญ่เวิงอาศัยน้ำเป็นหลัก ปลูกเกษตรกรรมผักไร่นาประมงเลี้ยง หากินเพียงลำน้ำ ตามประสาคนบ้านป่าได้หอยปูปลามาแล้งน้ำจืดนั่นละป่าสำคัญแท้ให้แม่ฟังปนเปื้อนสารเคมีบ้างไข้พยาธิโตการ ย่ามหลับท่านของดิบที่เอามาแต่ในน้ำผักบุ้งงามกระเฉียดดัว เท่าเขียวอัว ยอดผักแวน ผักก้านจองกะหักแมนกระโดน ผักก้านจองกะหักแมนกะโตว่า ต้องล้างสะอาดดอกย่างดี ไข้พยาธิ สิติดมานำหมู่นี้ ฮอดหมู่แบคทีเรียไข้พยาธิสิติดมานำหมู่นี้ฮอดหมู่แบคทีเรีย กินเข้าไปเกิดอ่อนเพลียร่างกายซึมหมองเศร้าอาการโดยรวมเบาผิวกายาเหลืองลาเหลืองไปหอดหน่วยตาอ่อนเพลียอิดเมื่อยลา น้ำหนักหน่อยลดลงแน่นท้องอืดเจ็บ ดูโค้งชายโค้งฟังทางขวา แน่นท้องอืดเจ็บดูโค้งชายโค้งฟังทางขวา คันตนตัวเบื่ออาหาร ปวดหลังมีไข้ เจ็บทางใน ในท้อง กินข้าวลงมะนาวจอง ให้สังเกตเจ้าของซอมเบิ่งเด้อพี่น้อง ต้องถ้วนและเบิ่งเอา มีอาการคือฉันเว้าให้ฟ้าวด่วนหาหมอ อย่ามัวรอไปรักษา ทันท่วงทีสิดีได้ ไปพบแพทย์เป็นคนไข้ กินยาตามหมอสั่ง ตามขั้นตอนทุกครั้ง โดยเคร่งฮักเจ้าของ จงตระหนักเด้อพี่น้อง หมอลำลองสิลาลง ปงบ่อนวางหนังสือ ปงบ่อนวางหนังสือ จั่งม่วนกันนำเตย ฟ้อนได้เลยเด้ออ้าย อย่ามัวอายคันมันม่วน รณรงค์ให้ถี่ถ้วน สมควรแล้ว จั่งสิหนีเรื่องพยาธิใบไม้ในตับ มะเร็งท่อน้ำดี จำเอาเด้อ โอ้ยน้อ โอ้ยละน้อ